Twitter นะฮะ TikTok นะครับกำลังเข้ามาอย่างหนักซึ่งตอนนี้กำลังเป็นปัญหาสำคัญนะ และการต่อต้านทางสังคมในรูปแบบใหม่เมื่อก่อนใช้การเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยการชุมนุมประท้วงแต่ปัจจุบันใช้หลักที่เรียกว่า Social Sanction หรือการต่อต้านทางสังคมโดยใช้ New Media เป็นเครื่องมือนะครับเรื่องนี้ในประเทศจีนเขาใช้วิธีการแก้ไขปัญหาคือกำหนดแพลตฟอร์มขึ้นมาเองดำเนินการเองควบคุมเอง แต่ประเทศไทยและประเทศอื่นๆยังไม่ได้มีการกำหนดมาตรการดังกล่าวทำให้สถานการณ์ความวุ่นวายทั้งเศรษฐกิจสังคมและเรื่องของการเมือง ทำให้เกิดความวุ่นวายเพราะ New Media นั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศเป็นประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับ ความขัดแย้งและสงครามที่อาจจะบานปลายกลายเป็นมหาสงคราม เริ่มต้นฮะกสันที่จะเปิดศึกกับทางฝั่งรัสเซียนายกสโลวาเกียแฉสมาชิก อี ยู นาโต้คิดส่งทหารเข้าไปยังยูเครน โรเบโต ฟิโกนายกรัฐมนตรีสโลวาเกียออกมากล่าวอ้างว่า รัฐสมาชิกของ อี ยู และ นาโต้หลายชาติกำลังพิจารณาส่งทหารเข้าไปใน อี ยู ซึ่งเข้าไปฮะเข้าไปในยูเครนซึ่งจะกระตุ้น ให้เขาส่งเสียงเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่อาจจะลุกลามบานปลาย นับตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อตุลาคมปีก่อนฟิโก้แสดงความคิดเห็นหลายต่อหลายครั้ง ที่กัดกร่อนความสัมพันธ์ระหว่างสโลวาเกียกับชาติเพื่อนบ้านอย่างยูเครนและล่าสุดเขาบอกกับผู้สื่อข่าวหลังการประชุมคณะ รัฐมนตรีว่าสมาชิกนาโต้และ อี ยู หลายชาติกำลังพิจารณาส่งทหารของพวกเขา เข้าไปยังยูเครนนะครับในพื้นที่ทวิภาคี ในขณะที่กลิ่นมหาสงครามกำลังเกิดขึ้นฮะประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับยกระดับการหนุนยูเครนนะครับไม่ตัดความเป็นไปได้จะส่งทหารตะวันตก เข้ารบกับทางฝั่งรัสเซีย ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครองแห่งฝรั่งเศสนะครับก็ได้บอกเกี่ยวกับมาตรการใหม่ที่จะช่วย สนับสนุนยูเครนต่อสู้กับการรุกรานของรัสเซียไม่ตัดความเป็นไปได้ที่จะส่งทหารราบ จากชาติตะวันตก จากเป้าหมายของยุโรปที่จะเอาชนะกองกำลังของมอสโก ในคำแถลงหลังเป็นเจ้าภาพการประชุมผู้นำยุโรปหลายสิบคนได้มีการหารือในประเด็นยูเครนโดยมาครองได้ให้ภาพที่น่ากลัวของรัสเซียที่มองว่าสถานการณ์ในปัจจุบันกำลังมีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆทั้งในเรื่องภายในประเทศและสมรภูมิรบนะครับเขาบอกว่าเรา ว่าจะเอาชนะรัสเซียเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งยวดต่อความมั่นคงและเสถียรภาพในยุโรปนะครับในขณะที่เคลียร์ด่านสุดท้าย สวีเดนจ่อเข้าร่วมนาโต้อย่างเป็นทางการ หลังรัฐสภาอังการาให้สัตยาบันทำการรับรอง สวีเดนเคลียร์อุปสรรคสุดท้ายในการเข้าร่วมนาโต้ได้สำเร็จ หลังจากที่รัฐสภาของฮังการียอมให้สัตยาบันรับรองในสิ่งที่นายกรัฐมนตรีสวีเดนเรียกว่า วันแห่งประวัติศาสตร์ในขณะที่สมาชิกอื่นๆของพันธมิตรทหารแห่งนี้แสดงความโล่งใจ ต่อการเคลื่อนไหวที่มีแรงกระตุ้นจากการรุกรานของยูเครนที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียในขณะที่มหาวิทยาลัย เทอร์โคคุรุได้มีการชี้แจงนะครับหลังมีข่าวห้ามนักศึกษาช่วยตัวเองในห้องน้ำ สำนักงาน ประเทศไทยของมหาวิทยาลัยโท โฮคุ แห่งญี่ปุ่นเนี่ยได้เผยแพร่ถ้อยแถลงชี้แจงหลังจากมีรายงานเมื่อเร็วๆนี้ว่า ทางมหาวิทยาลัยสั่งห้ามพวกนักศึกษาเข้าไปช่วยตัวเองในห้องน้ำ เนื่องจากเกรงว่ามันจะทำให้ท่ออุดตัน นะครับซึ่งถ้อยแถลงของมหาวิทยาลัยประจำประเทศไทย ชี้แจงว่าประกาศดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด และ ให้ข้อสังเกตดังนี้หนึ่งรูปแบบของประกาศไม่ใช่รูปแบบที่เป็นทางการภายในมหาวิทยาลัยโทโคฮุนะครับและสองเบอร์โทรศัพท์ไม่ใช่เบอร์ของมหาวิทยาลัยเป็นเบอร์ส่วนตัวบุคคลด้วยเหตุนี้ทางมหาวิทยาลัยจึงขอความร่วมมือให้หยุดและลบข้อความผ่านโซเชียลมีเดียและข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง และทำให้มหาวิทยาลัยเกิดความเสียหายซึ่งทางมหาวิทยาลัยกำลังดำเนินการตรวจสอบที่มาของข้อความ ต่อไปนะครับถ้อยแถลงของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุขึ้นในขณะที่เป็นครั้งวิทยาศาสตร์พบเชื้อไข้หวัดนกชนิดรุนแรงในแผ่นดินใหญ่ แอนตาร์กติกาเป็นครั้งแรก ซึ่งเสี่ยงจะทำให้ประชากรนกเพนกวินในขั้วโลกใต้ติดเชื้อและเกิดการล้มตาย นะครับสภาสูงเพื่อการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ของประเทศสเปน ยืนยันนะครับว่าการค้นพบครั้งนี้แสดงให้เห็นเป็นครั้งแรกว่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับหรือไข้หวัดนก เกิดขอไปฮะเชื้อไข้หวัดนก เดินทางถึงแอนตาร์กติกแล้วแม้จะมีปัจจัยด้านระยะทาง และปราการธรรมชาติต่างๆที่กีดกั้น ดินแดนแถบนี้ออกจากทวีปอื่นๆนะครับก็ตาม ในขณะที่การประมูลนาฬิกาข้อมือฮะที่รอดจาก ปรมาณูของฮิโรชิมาฟันในราคากว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาท ข้อมือนะครับนาฬิกาที่รอดจากอานุภาพทำลายล้างของระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาของญี่ปุ่นเมื่อวันที่ หก สิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ถูกขายด้วยราคา สามหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐในการประมูลที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งการวางระเบิดก่อวินาศกรรมครั้งใหญ่ครั้งนี้กระทำโดยสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ สุดนรโหดนะครับ แซบสะใจครับปรากฏว่าดราม่ารัฐสภาสหรัฐอเมริกาไล่ต้อน มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กนะครับ ซี อี โอ ของ Meta แล้วก็สี่ Big ซี อี โอ ปล่อยวายร้ายบูลลี่ร้านค้าทำร้ายเด็กแต่น้องๆจะเล่นโซเชียลมีเดีย ปลอดภัยขึ้นยังต้องลุ้นสื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่ามหกรรมไล่ต้อน ปิ้งย่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ซี อี โอ Meta เจ้าของแอป Facebook กับ Instagram และอีกสี่ Big Boss แห่งโซเชียลมีเดียค่ายยักษ์ใหญ่ เป็นมหกรรมที่แซ่บหฤโหดสำหรับการดำเนินการโดยเหล่าสมาชิกวุฒิสภาอเมริกันระดับยอดฝีมือโดยได้ทำให้มหาเศรษฐีพันล้านมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กทั้งเครียดทั้งช็อกแถไม่ออกไปไม่เป็น อีกทั้งยังกลิ้ว ขั้นสุด แต่ค่อยระงับอาการไว้ตลอดนะครับเนื่องจากอับจนข้อเท็จจริงที่ว่าผลิตภัณฑ์แพลตฟอร์มทั้งหลายที่บริการอยู่นั้นไปด้วยอันตรายนะครับที่เข้าถึงเด็กเล็ก นะฮะและ teenage ได้ง่ายตลอดจนทำร้ายเด็กถึงขั้นเสียสุขภาพ เสียผู้เสียคนตลอดเสียชีวิตกันมามากมายเลยทีเดียว นะครับในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาก็โต้รัวๆหวังสยบข่าวลือวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ บรรจุไวรัส เปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ออกมาเน้นย้ำว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับโควิด สิบเก้า ไม่ได้เปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์คนใดคนหนึ่ง หลังโจเซฟ ลาดาโพศัลยแพทย์ ทั่วไปของฟลอริดาออกมากล่าวว่าอ้างนะครับว่าเรื่องดังกล่าว นะฮะเป็นเรื่องจริงเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับคัตเตอร์คาสันนะพิธีกรของสำนักข่าว Fox News นะครับเมื่อเมื่อไม่นานมานี้ การเคลื่อนไหวออกมาตอบโต้รอบล่าสุดซึ่งมีขึ้นหลังจากที่องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เคยออก มาตำหนิบิดเบือนข้อมูลที่เกิดขึ้นอย่างยาวนานและบอกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ใช่วัคซีนไวรัสเชื้อเป็น และไม่ได้แทรกแซง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ นะครับซึ่งโจเซฟ พาลาโพศัลยแพทย์ทั่วไปของฟลอริดาเคยกล่าวว่าไม่มีข้อสงสัยว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือโควิด สิบเก้า อาจจะเปลี่ยน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ ข้อความเรียบง่ายหนึ่งที่โพสต์บนเป็นภาษาจีนนะครับและแชร์บนแพลตฟอร์ม X เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี สองพั พันยี่สิบสี่ ในขณะที่เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาเป็นเรื่องฮือฮานายกรัฐมนตรี ของอินเดียนำดำน้ำสักการะ ทวารกานะครับซากเมืองกฤษณะจมใต้ทะเลในอาระเบียน นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีแห่งอินเดียดำน้ำลงไปสักการะซากเมือง ทวารกาเมืองโบราณศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าจมอยู่ใต้ทะเลอาระเบียนนอกชายฝั่งรัฐ คุชราชนะครับโดยผู้นำอินเดียยังนั่งสมาธิใต้น้ำและนำขนหางนกยูงไปถวายเป็นเครื่องสักการะ ด้วยนะครับ มากันเยอะเกินฮะก็ปรากฏว่าเกาหลีใต้ขนลุกเห็นรัสเซียนะครับบินเข้าประเทศเป็นประวัติการณ์ ส่วนศรีลังกาสั่งยูเครนรัสเซีย หนีเข้าตั้งแต่สงครามให้ออกนอกประเทศภายในสองสัปดาห์เข้ามาตั้งบาร์ภัตตาคาร เองอย่างโจ๋งครึ่ม สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกาหลีใต้พบพลเมืองรัสเซียสูงถึง ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน ยื่นขอลี้ภัยในประเทศนี้ที่ผ่านมาสูงกว่า ห้า เท่าของปีก่อน ส่วนศรีลังกาได้มีการออกคำสั่งทั้งให้รัสเซียและก็ยูเครนนะครับ จำนวนมากที่เข้าประเทศต้องเดินทางกลับออกภายใน สอง สัปดาห์นะครับหลังพบอยู่นาน จนตั้งกิจการภัตตาคารและบาร์ ให้บริการตัวเอง ซี เอ็น เอ็น สื่อของสหรัฐอเมริการายงานว่าจำนวนพลเมืองของรัสเซียจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนยื่นขอลี้ภัยในเกาหลีใต้ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม อ้างอิงจากรายงานที่เปิดเผยโดยหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองของเกาหลีใต้เมื่อช่วงเดือนต้นเดือนนี้ เป็นตัว แรกสูงกว่า ห้า เท่าจากตัวเลข หนึ่งพันสามสิบแปด คนที่ขอลี้ภัยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และมีจำนวนมากกว่าตัวเลขทั้งหมดของพลเมืองของรัสเซีย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อย ขอไปฮะ ถึงปี สองพันสิบเก้า ของการลี้ภัย ซี เอ็น เอ็น รายงานว่ารัสเซียกลายเป็นกลุ่มที่ขอลี้ภัยมากที่สุดรองลงมาได้แก่คาซัคสถานจีนและก็มาเลเซีย เชื่อว่าเทรนด์แนวโน้มที่ยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องในปีนี้ จะได้เห็นพลเมืองรัสเซียเป็นกลุ่มผู้ลี้ภัยมากที่สุดในเดือนมกราคมปีนี้ซึ่งเหตุผล ยอดนิยมที่ชาวหมีขาวเพื่อยื่นลี้ภัยได้แก่ถูกดำเนินคดีบนพื้นฐานความเชื่อทางศาสนาและถูกกีดกันทางเชื้อชาติกลุ่มทางสังคมอื่นๆ ในขณะที่ เปิดแฟ้มสลดฮะเด็กแล้วก็วัยรุ่นอเมริกันปรากฏว่าฆ่าตัวตายป่วยหนักหลังเหยื่อฆาตกรรมบนโซเชียลมีเดียซึ่งอาจจะมีส่วนได้เสียเกิดขึ้น สื่อตะวันตกได้มีการวิเคราะห์ว่าปราณลามกจอมล่าเหยื่อวัยทีน อาชญากรรมแปะภาพสาวสวยนะครับ ล่อลวงขอแลกเปลี่ยนรูปถ่ายเป็นภาพเปลือย แล้วแบล็กเมย์ภัยคุกคามจิกกัดด้วยถ้อยอักษรหยาบคาย ร้ายกาจ นักค้ายาเสพติดหลอกให้ลองเรื่องราวเนื้อหามอมเมาให้หลงเพ้อติดตามงอมแงม นะครับมาตรการความสวย ที่ไม่มีอยู่จริงคอนเทนต์หดหู่ท้อแท้ทำร้ายตัวเองเด็กฆ่าตัวตายเด็กอดอาหารและผอมเพรียวให้สำเร็จตามสูตรเก๋ สิ่งเหล่านี้เป็นบางส่วนของปัญหาที่เยาวชนคน ทีนเอจของอเมริกันกำลังเผชิญอยู่ขณะเข้าไปใช้แอปพลิเคชันบนโซเชียลมีเดีย เรื่องมหาสงครามนะฮะคงเป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์กันอย่างมากเนื่องจากองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ได้มีการพูดคุยกัน นะครับหลังจากที่ยูเครนแพ้สงครามอย่างต่อเนื่องฝั่งนาโต้นะครับที่มีสหภาพยุโรปเป็นแกนนำโดยเฉพาะฝรั่งเศสและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็มองว่าถ้าปล่อยให้ยูเครนแพ้สงครามแบบนี้ก็เท่ากับองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ก็แพ้สงครามไปด้วย ตอนนี้ก็มีแนวคิดที่จะมีการส่งทหารของนาโต้เข้าร่วมสงคราม การส่งทหารเข้าร่วมสงครามครั้งนี้จะใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิต่อไปนั่นหมายความว่ายูเครนพินาศย่อยยับมากกว่านี้อย่างแน่นอนเพราะรัสเซียกำลังเข้ารุก ปัจจัยสำคัญเข้าสู่เมืองหลวงนะครับของทาง ยูเครนนะครับทางเคียฟก็คงจะหวั่นไหวพอสมควรนะครับแต่สงครามยิ่งยาวนานเท่าไหร่ความเสียหายสำหรับยูเครนก็เกิดขึ้นมากเรื่อยๆแต่ประเด็นที่น่าจับตามองคือ ตอนนี้วลาดาเมียร์ปูตินนะครับผู้นำของรัสเซียได้มีการซ้อมนั่งเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์นะครับซึ่งการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ถ้าเกิดขึ้นเหมือนฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่นฮะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นหมายความว่า จะเกิดการล้มตายนับแสนคนและยูเครนก็จะพ่ายแพ้สงครามและฝั่งสหภาพยุโรปถ้ามีการเริ่มเปิดฉากลักษณะดังกล่าวขึ้นมาสงครามใหญ่ก็จะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเกิดสงครามนิวเคลียร์นะครับก่อนที่นาโต้จะส่งกำลังเข้าไปในสมรภูมิของยูเครน ประเด็นเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจคือที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกาโดยวุฒิสภาได้มีการเรียกมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก Twitter นะครับหรือ X นะครับและแพลตฟอร์มต่างๆอย่าง TikTok นะครับให้ไปทำการชี้แจงเพราะเข้าทำการละเมิดเรื่องของเด็กเรื่องของการฆ่าตัวตายซึ่งแต่ละคนเนี่ยที่ใช้ในการโจมตีนะครับเล่นงานซักไซนะครับผู้บริหารเหล่านี้โดยเฉพาะมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กต้องถอยไปทำการขอโทษญาติผู้เสียชีวิตนะซึ่งถือรูปของแต่ละคนเนี่ยยืนชูว่าทำให้ลูกของเขาเสียชีวิตเพราะแพลตฟอร์มของ Meta หรือ Facebook นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้คือในสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับเหตุการณ์การหลอกลวงแก๊งสิบแปดมงกุฎผู้หญิงฆ่าตัวตายเด็กฆ่าตัวตายป่วยหนักหลังจากเหยื่ออาชญากรรมบนโซเชียลมีเดียนะครับเกิดขึ้นจำนวนมากนะครับและ Facebook แล้วก็ Twitter นะฮะและสื่ออื่นๆอย่าง TikTok ยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ในประเทศไทยนะครับก็เผชิญกับปัญหาเดียวกันนะซึ่งวันนี้เราเจอม็อบสามนิ้วก็มาจากสื่อโซเชียลมีเดียที่ได้รับการสนับสนุนทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมในการใช้สื่อในการสื่อสารนะครับในการตอบโต้ในการต่อต้านที่สำคัญก็คือว่ามีเด็กนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่จำนวนมากตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้เข้าสู่โซเชียลมีเดียส่งข้อความนะครับ ไลน์ Facebook Twitter นะฮะ TikTok นะครับกำลังเข้ามาอย่างหนักซึ่งตอนนี้กำลังเป็นปัญหาสำคัญนะและการต่อต้านทางสังคมในรูปแบบใหม่เมื่อก่อนใช้การเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วยการชุมนุมประท้วงแต่ปัจจุบันใช้หลักที่เรียกว่า Social Sanction หรือการต่อต้านทางสังคมโดยใช้ New Media เป็นเครื่องมือนะครับเรื่องนี้ในประเทศจีนเขาใช้วิธีการแก้ไขปัญหาคือกำหนดแพลตฟอร์มขึ้นมาเองดำเนินการเองควบคุมเองแต่ประเทศไทยและประเทศอื่นๆยังไม่ได้มีการกำหนดมาตรการดังกล่าวทำให้สถานการณ์ความวุ่นวายทั้งเศรษฐกิจสังคมและเรื่องของการเมืองทำให้เกิดความวุ่นวายเพราะ New Media นั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสาน รักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ท งงานไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป